อันนี้ ก็ จากเสานะครับ นะครับกระตีนะตีน้ำอย่างนี้เลยนะครับ ก็ตอนนี้ประมาณสักเที่ยงนะครับ นะครับดูน้ำนะครับ น้ำกระจายอย่างนี้นะครับ ก็ถ้ามองไปเห็นอีกก็นั่นอีกเครื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ นี่อีกเครื่องหนึ่งนะครับ แดดฟ้าร้องนะครับตอนนี้ นี่คือ ของจริงนะครับ ตีน้ำได้อย่างนี้เลย นะครับ ตีกระจายนะครับ นะครับ นู่นเครื่องนะครับแล้วก็ นี่ครับดูเอานะครับ ประสิทธิภาพ ก็ตามที่เห็นนะครับตอนนี้นะครับ ครับ ไม่ได้ใช้ไฟอย่างอื่นมาผสมนะครับ ก็เป็นไฟโซล่าอย่างเดียวนะครับ ตามแสงอาทิตย์อย่างเดียวนะครับมอเตอร์ นะครับทำงาน นะครับ ครับ จะเห็นว่าตีขนาดไหนนะครับ ขึ้นอยู่กับแสงแดดนะครับถ้าแดดมาแรงก็ตีดูเห็นไหมครับ พุ่งขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับ มัน ใช้คำว่าเทคโนโลยีใหม่มาแล้วนะครับ เราจะไปนั่งใช้ กังหันน้ำที่คุณต้องมานั่งจ่ายค่าไฟเป็นรายเดือน แล้วก็เดินสายไกลๆนะครับ อีกอยู่ทำไมเพราะว่าถ้าเทียบออกมาแล้วเนี่ย เป็นรายเดือน หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะ ประหยัดค่าไฟได้เป็นปีนะครับ ปีหนึ่งก็ประมาณหมื่นห้าถ้าสิบปีก็คือแสนห้า แต่นี้ไม่ต้องจ่ายสักบาทนะครับเพราะว่า ไฟจากโซลาร์เซลล์ผลิตไฟ ใช้เองได้เลยนะครับ ประสิทธิภาพก็ตามที่เห็นนะครับ ขึ้นอยู่กับแสงแดดนะครับ ฉะนั้นแสงแดดในเมืองไทยเนี่ยมีเยอะอยู่แล้ว เราไม่ต้องห่วงเลยนะครับยังไงมันก็ตีนะครับเนี่ยขณะนี้เงาเมฆบังก็ยังทำงานอยู่ ประสิทธิภาพมันก็ยังสูงอยู่เป็น สามารถที่จะทำงานได้ดังนั้น ในภาคกลางวันของเราเครื่องของเราตีตั้งแต่ประมาณหกโมงเช้า จนถึงประมาณหกโมงเย็นหยุดทำงานนะครับ ทุกเครื่อง เรา ส่งทั่วประเทศนะครับ หรือต่างประเทศก็ส่งนะครับ เราส่งทุกจังหวัดนะครับทุกภูมิภาค ก็ยินดีสามารถติดต่อเรามาได้นะครับ บริษัทโซล่าโฮมเจริญราษฎร์ เบอร์โทรศูนย์ เก้าหกหนึ่งห้าหกเจ็ดสอง อ่า อ่าโทษทีครับเบอร์โทรศูนย์ เก้าหกหนึ่งห้าหกเก้าห้าเก้าหนึ่งนะครับ ครับก็ ให้ทุกท่านได้เห็นพลังงานทดแทนนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ ค่าไฟศูนย์บาทนะครับ นะครับ น้ำแต่ก่อนไม่ใช่เป็นแบบนี้แต่ตอนนี้ ดีขึ้นมากนะครับ ดีขึ้นมากๆเลยนะครับ ก็ จำนวนปลามีเยอะนะครับต้องใช้ออกซิเจนช่วย แต่ที่สำคัญก็คือ แน่นอนอยู่แล้วถ้าเป็นบ่อเลี้ยงปลา ใช้คำว่าคุณต้องมีกังหันน้ำนะครับถ้าใครเลี้ยงปลาก็ต้องมีกังหันน้ำ นะครับเพื่อเพิ่มปริมาณออกซิเจนในน้ำให้กับปลา นะครับ แล้วก็ยังทำให้พวกจุลินทรีย์แบคทีเรียเนี่ยหยุดการเจริญเติบโต ยิ่งบ่อปลาต่างๆเนี่ยครับการให้อาหารพวก อาหารเม็ดนะครับมันก็คือมีไขมันพวกนี้อยู่แล้วนะครับ การตกตะกอนของไขมันก็จะทับถมหมักหมมไปเรื่อยๆสุดท้ายน้ำก็จะ เน่าเสียนะครับ นั่นแหละครับตัวนี้จะช่วยได้นะครับ ทำให้การตีน้ำขึ้นมาเนี่ยก็เติมออกซิเจน การตีน้ำบางส่วนก็ทำให้เกิดน้ำเคลื่อนที่ เห็นไหมครับได้สองส่วนเลย นะครับ ก็ อยากให้ทุกท่านหันมา ศึกษา ข้อมูลนะครับเราจะได้เห็นความสำคัญและประสิทธิภาพของการทำงานที่แท้จริง นะครับ มันมันเกิดประโยชน์ต่อเรามากนะครับ เพราะว่ามันตอบแทนในเรื่องของการที่ ไม่ต้องไปเสียค่าไฟสักบาทเดียวนะครับ เรา ไป ในเทคโนโลยีใช้คำว่าเทคโนโลยีเก่านะครับ นั่นก็คือคุณต้องมีมอเตอร์ตัวหนึ่งมอเตอร์ของคุณ มันไม่ได้มา ผลิตมาเพื่อตีน้ำแต่มันมอเตอร์นั้นมันก็คือทำมาเพื่อที่จะ ใช้อย่างอื่นนะครับ แต่ว่ามอเตอร์ของเราเนี่ย ทำมาเพื่อที่จะใช้โซลาร์เซลล์ นะครับ